สวัสดีทุกคนที่หลงมาดูคลิปนี้ตอนกินข้าวกันอีกเช่นเคยนะครับในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดถึง 5 เหตุผลที่คนเลิกเล่นเกม Genshin Impact ไปนะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยในเหตุผลทั้งหมดที่ผมจะพูดเนี่ยส่วนใหญ่มักจะเกิดกับผู้เล่นที่เล่นมานานแล้วหรือเล่นมาสักพักแล้วนั่นเองนะครับจะมีอะไรกันบ้างนั้นไปดูเลยครับแต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาของคลิปนี้นะครับผมขอแนะนำร้านเติมเกมดีๆอย่าง Richman Shop บริการเติมเกมราคาถูกปลอดภัย 100% มีแอดมินคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมงเพจแท้มีผู้ติดตามหลักแสนคนเติมได้ทั้งใน Line Facebook Instagram และเว็บไซต์ Richman Shop วิธีเติมก็ง่ายมากครับแค่เข้าไปเลือกเกมที่เราต้องการจากนั้นกรอก UID และชื่อในเกมตามด้วยเซิร์ฟเวอร์จากนั้นให้เราเลือกแพ็คที่เราต้องการที่จะเติมครับกดดำเนินการต่อแล้วชำระเงินผ่าน QR Code เช็คหมายเลขสั่งซื้อผ่าน Line รอแป๊บเดียวแล้วเพื่อนๆก็ไปสนุกกันได้เลยครับ ในเรื่องแรกนะครับผมนะก็คือในส่วนของเนื้อที่หรือว่าพื้นที่ว่างนั่นเองซึ่งไอ้ปัญหานี้เนี่ยมักจะเกิดขึ้นกับคนที่ใช้มือถือในการเล่นตัวของ Genshin Impact เหมือนกับชื่อช่องคลิปเลยครับ Genshin แม่งไม่ใช่เกมมือถือนะครับคุณจะต้องเจอปัญหาอะไรสักอย่างนะครับไม่เกมมันแหลกก็เนื้อที่เต็มหรือไม่ก็เครื่องร้อนหรือไม่ก็ยัง เรื่องของแบตนี่ก็ยังหนีไม่พ้นนะครับในยุคนี้ ถึงแม้ว่าจะมีโทรศัพท์ที่มีความจุ1เทราไบต์คุณไม่มีปัญหาเรื่องเนื้อที่ก็จริงแต่แบตก็ยังเป็นปัญหากับคุณอยู่ดีนะครับเพราะงั้นเนี่ยเกนชินสำหรับผมในตอนนี้ก็คือยังไม่ได้เป็นเกมที่ดีต่อมือถือสักเท่าไหร่นะครับ <laughs> แต่ก็ถือว่าเล่นได้นั่นแหละแต่ว่าไอ้ปัญหาที่คนเลิกเล่นเนี่ยก็ เป็นส่วนใหญ่อยู่แล้วนะครับในส่วนของการที่เนื้อที่พวก มือถือที่มีแค่64กิกเนี่ยรู้สึกว่าตอนนี้จะเริ่ม เรียกได้ว่าจนตรอกนะครับก็คือแทบจะลบแอปทั้งเครื่องเพื่อเล่นเกนชินกันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นหลายๆคนเนี่ยก็จะเลิกเล่นเกนชินจากการที่เนื้อที่มันเยอะขึ้นเรื่อยๆนั่นเองแต่ว่าก็บอกไว้ก่อนว่าปัญหานี้เนี่ยมันมักจะเกิดขึ้นกับคนที่เล่นในมือถือนะคนที่เล่นในคอมเนี่ยมักจะไม่เกิดขึ้นนะครับยกเว้นคนที่เล่นคอมแล้วใช้ ตัวของฮาร์ดดิสก์หรือว่าตัวของ M.2 หรืออะไรก็แล้วแต่คุณเนี่ยที่มีความจุแค่128กิกหรือ256กิกก็จะเริ่มมีปัญหานะครับเพราะว่ามันไม่พอต่อการอัปเดตในอนาคตจริงๆเหตุผลที่2นะครับที่คนเลิกเล่นก็คือกิจกรรม rerun มาซ้ำๆนะครับผู้เล่นใหม่เนี่ยอาจจะยังรู้สึกว่ากิจกรรมมันก็สนุกดีนะ blah blah อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าในสำหรับผู้เล่นที่มี ผมจะพูดว่า AR 56 ขึ้นไปเนาะเพราะว่าคือ AR 55 เนี่ยมันยังเล่นบางคนเล่นแค่ 2-3 อาทิตย์ก็ขึ้นมาได้แล้วนะครับแต่การที่ไป 55 ไป 56 เนี่ยมันใช้เวลาอย่างต่ำก็คงจะ 2 เดือนเนาะจากเดิมนะครับก็คือตีรวมๆเนี่ยมันจะประมาณ 3 เดือนใช่ไหมซึ่งในระยะเวลา 3 เดือนเนี่ยหลายๆคนจะเริ่มสังเกตแล้วนะครับว่ามันจะเริ่มมีกิจกรรมที่หน้าตาคล้ายๆเดิมอะไรแบบเนี้ยเข้ามานะครับแต่อาจจะไม่ได้รำคาญเท่าไหร่นะแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้เล่นที่ AR 58 บวกๆเนี่ยผมบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่น่าเบื่อมากๆนะครับทั้งกิจกรรมตีมอนตั้งป้อมปลูกต้นไม้อะไรอีกอะลงดันนะครับมันก็มีอยู่แค่นี้วนลูปไปเรื่อยๆนะครับแค่เปลี่ยนกฎกติกานิดหน่อยหรือว่าย้อมแมว quest ย้อมแมวกิจกรรมเก่ามาทำเป็นกิจกรรมใหม่นั่นเองซึ่งสำหรับผมเนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะน่าเบื่อนะครับเหตุผลที่3นะครับผมนั่นก็คือเนื้อเรื่องอัพช้าเกินไปผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับในส่วนนี้ผมเจอมาเองกับตัวเลยเนาะเพราะว่าคือผมเนี่ยเล่นเกมนี้เนี่ยเพราะว่าเนื้อเรื่องนะครับคือผมโหลดเกมนี้มาเพราะผมต้องการเสพเนื้อเรื่องซึ่งแรกๆมันก็สนุกแหละครับผมเล่นประมาณเดือนแรกจนช่วงนั้นรู้สึกจะเป็น patch 1.6 นะครับจริงๆผมไม่ได้เริ่มเล่นตอน 1.6 นะผมเริ่มเล่นตอน 1.0 1.1 เลยแต่ว่าผมเลิกเล่นไปตอนนั้นเพราะเล่นไม่เป็นนะครับแล้วก็มาเล่นอีกทีตอน 1.6 เพื่อที่จะมาเสพในเรื่องอย่างจริงจังทีนี้เนี่ยมันก็สนุกมากๆนะครับในตอนนั้นเนี่ยจนกระทั่งถึงจุดหนึ่ง จุดที่มันไม่มีเนื้อเรื่องต่อก็คือตอนนั้นมันรออินาซึมะเข้าเว้ย มันเป็นจุดที่เริ่มจำเนื้อเรื่องเดิมไม่ได้เว้ย แล้วก็เราได้รับเนื้อเรื่องใหม่ที่มันน่าเบื่อคือพูดตรงๆเลยนะสำหรับผมอะผมให้คะแนนของเนื้อเรื่องหลี่เย่ที่สูงมากๆรองลงมามอนสเตดแต่ที่สุดท้ายเลยผมให้อินาซึมะนะครับเป็นเนื้อเรื่องที่แย่มากๆสำหรับผมนะเพราะว่ามันไม่มีคุณภาพเลยครับมันเหมือนรีบมาขายไรเดนแล้วก็จากไปคือ quest มันสั้นมากๆจริงๆแล้วคือสำหรับคนที่รอเนื้อเรื่องมาอย่างเงี้ย การที่คุณอัพเนื้อเรื่องประมาณ4เดือนอัพทีเนี่ย4เดือนเนื้อเรื่องมาทีนะครับไม่ใช่หมายถึง patch มานะคือบางทีอ่ะการอัพ patch ขึ้นมาเหมือนอัพมาแค่ตัวละครกับกิจกรรมครับไม่มีเนื้อเรื่องด้วยซ้ำในบาง patch เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเนื้อเรื่องอ่ะมันมาช้ามากๆนะครับมากถึงขนาดที่ว่าผมลืมเนื้อเรื่องเก่าๆไปจนเกือบหมดแล้วแล้วเนื้อเรื่องใหม่มันเพิ่งมาจนทำให้ผมเนี่ยไม่อินกับเนื้อเรื่องนะครับซึ่งมันก็จะทำให้ผมขี้เกียจเล่นเนื้อเรื่องมันทำให้เหมือนกับว่าเราเนี่ยมีอะไรทำน้อยลงหรือว่ารู้สึกว่าเราไม่ได้อยากจะทำสิ่งนั้นนะครับมันก็เลยเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะน่าเบื่อและผมก็เกือบจะเลิกเล่นไปเพราะเหตุผลนี้ด้วยซ้ำ ส่วนเหตุผลที่4นะครับนั่นก็คือในส่วนของคอนเทนต์ end game มันน้อยไป ไอ้ปัญหานี้เนี่ยหลายๆคนเนี่ยเป็นกันหมดนะครับผู้เล่นที่อยู่ในระดับ end game แล้ว AR 57 บวกๆเนี่ยจะเป็นกันหมดนะครับแล้วก็จะมีผู้เล่นหลายๆส่วนที่บอกว่ามันก็มีอะไรทำเยอะแยะนะเช่น วันหนึ่งมีอะไรทำบ้างล่ะ มี quest ประจำวัน มีออกสำรวจน่าจะมีอยู่แค่นั้นแหละครับที่เป็นกิจกรรมหลักนะรองลงมาเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมประจำ patch กิจกรรมย่อยๆของ patch นั้นๆใช่ไหมแล้วก็จะมีในส่วนของลง Abyss ซึ่ง Abyss เนี่ยมันน้อยมากๆนะครับคือผู้เล่นใหม่ๆเนี่ยอาจจะมองว่าAbyss มันก็เป็นคอนเทนต์ที่สนุกดีเนาะเพราะว่าเราก็ได้ลงมันเรื่อยๆอ่ะ นะครับแต่สำหรับผู้เล่นที่ไป R57 58 กันแล้วอ่ะเขาเล่น take เดียวผ่านยันชั้น 12-3 แบบดาวตันกันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเล่นวันเดียวก็เสร็จแล้วแล้วอีก15วันทำอะไรอ่ะไม่มีอะไรทำแล้วครับ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นอ่ะมันมีอะไรทำแหละมันคืออะไรการน้ำชา สำรวจรายวันอะไรแบบนั้นใช่ไหมแล้วก็แบบกิจไอ้ quest รายวันซึ่ง การทำกิจกรรมกิจวัตรประจำวันของ3อันนี้เนี่ยผมบอกเลยมันเป็นอะไรที่น่าเบื่อมากๆเว้ยคือ ต้องพูดอย่างนี้ไว้ก่อนนะครับว่าไม่ใช่ทุกคนที่มีความอดทนในการทำอะไรเดิมๆซ้ำๆผมก็เป็นหนึ่งคนที่ผมไม่ชอบทำอะไรแบบนั้นจนผมรู้สึกว่าผมต้องเลิกเล่นอะแบบว่าคือเมื่อก่อนผมเล่นแบบว่าต่อเนื่องเลยแบบเล่นต่อเนื่อง200กว่าวันคือแบบเขาเรียกยังไงเดี๋ยว200กว่าวันในชีวิตจริงนะก็คือแบบ ไม่มีวันไหนที่ผมไม่ได้ login เข้าเกมนะครับจนกระทั่งอยู่ในช่วงหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันน่าเบื่อว่ะ มันมีแต่อะไรเดิมๆว่ะมันไม่มีอะไรแล้วว่ะ ก็เลยเลิกเล่นนะครับมันก็ไม่เชิงว่าเลิกเล่นหรอกก็คือในสถานการณ์ปัจจุบันของผมเนี่ยผมก็จะเข้าเกมเท่าที่แบบว่าจำเป็นอย่างเช่นทำคลิปทำ stream อะไรอย่างเงี้ยผมก็จะเข้าไปเล่นนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้มานั่งดอง Primogem กันเหมือนเมื่อก่อนแล้วผมแค่คิดว่า ถึงจุดจุดหนึ่งถ้าเราอยากได้ตัวละครอะไรขึ้นมาแล้วก็แค่เก็บตังค์สุ่มเอาก็ได้นะครับเพราะว่าคือไม่งั้นมันจะเป็นการทำให้เราเนี่ยเบื่อกว่าเดิมอะไรอย่างนี้ซึ่งนั่นแหละคือคอนเทนต์ end game มันน้อยไปจริงๆอ่ะไอในส่วนของคอนเทนต์ end game ผมอาจจะอธิบายได้ไม่ละเอียดพอนะครับแนะนำว่าไปดูของคุณหมอนข้างนุ่มนิ่มเนาะผมก็ไปดูมาไอส่วนของคอนเทนต์ end game เนี่ยมันน้อยซึ่งผมเห็นตรงกันกับเขาทุกอย่างเลยนะครับในคลิปนั้นก็ไปดูกันได้เนาะ ให้เครดิตเขาทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่เป็นว่าประมาณนั้นแหละส่วนเหตุผลที่5นะครับผมนะนั่นก็คือดวงของคนเรามันไม่เท่ากันครับ ผมไม่รู้ว่าท่านผู้ชมฟาร์ม artifact นานแค่ไหนนะแต่สำหรับผมนะครับการที่ผมฟาร์มตัวละครไรเดนเอาจริงผมท้องแต่ไรเดนแล้วเว้ยคือผมฟาร์มไรเดน3เดือนผมถึงจะเสร็จแล้วก็จะมีคนมาบอกว่าเฮ้ยพี่แค่3เดือนเองผมฟาร์มครึ่งปีแล้วผมยังฟาร์มไม่เสร็จเลยไม่เห็นจะบ่น คือตรงนี้ต้องพูดไว้ก่อนนะครับว่าความอดทนของแต่ละคนมันไม่เท่ากันครับ บางคนเนี่ยอย่างเพื่อนผมผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยไอโดมไม่รู้มีใครรู้จักไหมนะครับ แต่ว่าคนที่ดู stream เก่าๆก็อาจจะรู้จักกันอยู่เพราะไอโดมก็มาบ่อยอยู่เนาะในช่วงแบบว่าก่อนๆนั้นคือไอโดมเนี่ยเป็นคนที่ ดวงดีที่หายนะครับวันแรกที่มันเข้าเกมมาแบบว่ามันซื้อไอดีมาแล้วก็มันเข้ามาเล่นเกมใช่ไหมคุณนึกสภาพว่ามันลงดันครั้งแรกอ่ะมันได้ถ้วยโบนัสไฟที่มีออฟลองคอนไลคิด 33% 2 สัปดาห์ต่อมามันไม่ได้เหี้ยอะไรนอกจากอันนั้นเลยมันได้แต่ป้องกันพลังชีวิตมันเลิกเล่นเลยครับเห็นไหม มันหมายความว่า มันหมายความว่าความอดทนของคนเราเนี่ยมันไม่เท่ากันคือผมสามารถอดทนได้แค่3เดือนบางคนอาจจะอดทนได้เป็นปีกับการลงดันเดิมๆบางคนอาจจะอดทนได้แค่2วันแล้วก็ขี้เกียจฟาร์มแล้วอะไรอย่างนี้นะครับมันก็แล้วแต่คนซึ่งเหตุผลทั้งหมดที่ผมพูดออกมาเนี่ยก็จะเป็นเหตุผลที่ผมได้ไปหาข้อมูลมาระดับหนึ่งนะครับไม่ได้เชี่ยวชาญอะไรขนาดนั้นเพราะว่าเราก็ไม่ได้มีเวลาหาข้อมูลกันแบบเป็นเดือนหรือเป็นสัปดาห์นะครับเราก็ต้องแบบว่ารีบๆหารีบๆทำนะเพราะว่าคือคอนเทนต์เราต้องทำถี่อะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งถ้าผิดพลาดประการใดหรือว่าเห็นแย้งในข้อไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์กันได้แต่ขอให้สุภาพนิดนึงนะครับอย่าพิมพ์ด่ามาโง่ๆแบบที่ผมเคยเจอเนาะ มีสติกันหน่อยนะครับเวลาคอมเมนต์ และนี่ก็คือทั้งหมด ของคลิปนี้นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับชอบกันหรือเปล่าถ้าหากชอบเนี่ยก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด
Didn't really just forget that melody.
Subscribe เพื่อแรงใจกับคลิปใหม่ๆของผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Alright, na
ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับบายจ้า
When I popped off, then your girl gave me just a little bit of luck. Joe, baby, so cold. He from the north, he from the Canada. Bankroll solo, I got my fingers that I can't withdraw. Run out the door, I shine my wrist.